ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดตัวโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นสอง ต่อยอดความสำเร็จจากโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่นหนึ่ง เพื่อส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เกิดแรงบันดาลใจในการเข้าสู่ธุรกิจการเกษตร และยกระดับไปสู่เกษตรมูลค่าสูง รวมถึงการต่อยอดธุรกิจไปสู่การทำธุรกิจแบบ Next Normal ด้วยการเฟ้นหาเกษตรกรต้นแบบที่มีไอเดียสร้างสรรค์ ผ่านการแข่งขันในรูปแบบรายการ REALITY และ PITching Show สุดเข้มข้น โดยเปิดรับสมัครเกษตรกรยุคใหม่จากทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเข้าร่วมแข่งขันชิงรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เอ่ออย่าเรียกว่าตั้งเป้าเลยนะครับ เราก็หวังว่าจะเป็นการจุดประกายนะครับ เป็น inspiration ให้กับประชาชนหรือผู้ที่ได้รับชมรายการแล้วว่าภาคการเกษตรเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับทำแล้วมีความสุขในขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะครับในอดีตภาพจำที่เราบอกว่าเหนื่อยแล้วจนนะครับทำแล้วรายได้น้อยเนี่ยครั้งนี้จะสร้างให้เห็นว่าเมื่อเราใส่ความตั้งใจใส่ added value ใส่ marketing นะครับเปลี่ยนวิธีการทำแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันสามารถที่จะทำแล้วเนี่ยมีรายได้แล้วก็มี economy of scale นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากทางธกสเองจะ finance นะครับสนับสนุนทางด้านแหล่งเงินทุนแล้วเนี่ยเราก็ประสานงานกับเครือข่ายของเรานะครับในการที่จะนำองค์ความรู้สมัยใหม่นะครับการทำการตลาดสมัยใหม่ รวมทั้งเราเองก็มีการตั้งสำนักกิจการต่างประเทศ ในการที่จะทำเรื่องกับ cross border trade ออกไปเลยด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ เตรียมที่จะทำให้ธกสเนี่ยเป็นแกนกลางการเกษตรอย่างแท้จริง แล้วก็ New Gen Hug บ้านเกิดในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับในการที่จะสูบทรัพยากรทางด้านการเกษตรนะทำให้เป็นเกษตรมูลค่าสูง แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรนะครับก็สมัครได้ตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งถึง สิบห้า มกราคมปีหน้านะครับก็ รีบๆนะครับในการที่จะเข้าร่วมเพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะมั่นใจไม่มั่นใจเนี่ยขอให้เข้ามาก่อนนะครับแล้วระหว่างทางเนี่ยเรามีองค์ความรู้ในการที่จะเติมเต็มให้ท่านตลอดเวลาในการที่จะเป็นเกษตรมูลค่าสูงของธกส ฝากพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ ท่านสนใจเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรอย่างน้อยเนี่ยท่านรับชมนะครับแล้วก็มี inspiration ร่วมกันในการที่จะยกระดับภาคการผลิตทางด้านการเกษตรของประเทศนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความ มั่งคั่งร่วมกันในภาคการเกษตรเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับทุกคนก็ต้องใช้ สินค้าหรือผลิตผลทางการเกษตรในการบริโภคอยู่แล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับในการที่จะสร้าง inspiration ให้เกิดการ คนยังคงอยู่ในภาคการเกษตรแล้วก็ดึงคนที่มีความรู้มีความรักทางภาคการเกษตรเนี่ยกลับมาทำภาคการเกษตรของไทยเนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็เท่าทันกับ อุตสาหกรรมโลกนะครับ